เท่านั้น แต่เกมนี้ทั้งจอร์จินโญ่และโควาซิชต่างเล่นได้โดดเด่น ชนิดที่ไม่ได้เห็นมานานในยุคของแฟร้งค์ แลมพาร์ด แต่สำหรับฮาแวสเกมนี้ดูเขาจะมีความมั่นใจมากขึ้น กล้าเล่นกล้าเลี้ยงมากขึ้น แม้จะยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ก็ถือว่าเริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้นจากเดิม ที่มักจะถูกแฟนๆแซวขำๆว่าเป็นนักเตะเชื่องช้าขาอ่อน ซึ่งวันนี้เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามีดีกว่าที่ทุกคนเห็น แถมยังเกือบสอดขึ้นไปโหม่งประตูชัยให้ทีม ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บได้อีกด้วย สาม วูฟทำการบ้านมาดี เกมนี้ต้องชมนูโน่ซานโตที่วางหมากมาป้องกันเกมรุกของเชลซีได้อย่างอยู่หมัด โดยเฉพาะในครึ่งเวลาแรกที่พวกเขาถอยลงไปตั้งรับลึกแบบสองชั้น ทำให้เจ้าบ้านแทบจะเจาะเข้ากรอบเขตโทษไม่ได้เลย ซึ่งต้องยกเครดิตให้กับบรรดาแข้งหมาป่าที่เล่นอย่างอดทนมีวินัย และไม่เสียสมาธิจนสามารถคว้าหนึ่งคะแนนกลับออกมาได้ ยิ่งไปกว่านั้นหากลูกสวนกลับของเปโดเนโตที่เจ้าตัวยิงไปชนคานสามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ จะเป็นรูปเกมที่ออกมา perfect สำหรับผู้มาเยือนเลยทีเดียว โควาซิชจอจินโยคุมเกม ตัดเกรดแข้งเชลซีเกมแบ่งแต้ม Wolverhampton เมื่อคืนที่ผ่านมา คะแนนนักเตะเชลซี เอดูอาร์เมนดี้ หก คะแนน แทบไม่มีจังหวะได้เซฟเลยตลอดทั้งเกม แต่ก็พอจะมีจังหวะออกบอลพลาดให้เห็น จนเกือบทำให้ทีมเสียประตูในช่วงครึ่งหลัง เซซ่า อัสปริกต้า เจ็ด คะแนน ลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวา ซึ่งจัดว่าทำได้ดี มีจังหวะเติมขึ้นสูงและได้เปิดสวยๆอยู่บ้าง อันโตนิโอ รูดิเกอร์ เจ็ด คะแนน เล่นเกมรับได้ค่อนข้างตามมาตรฐาน มีพื้นที่ได้ดันขึ้นสูงช่วยต่อบอลกลางสนาม มีโอกาสได้เข้าไปลุ้นโหม่งทำประตูอยู่บ้าง ตีเอโกซินวา เจ็ด คะแนน เป็นอีกวันที่คุมแผงเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยม มีจังหวะดักบอลสกัดบอลสวยๆให้เห็นหลายครั้งในเกมวันนี้ เบนชิเวล หกจุดห้า คะแนน ถูกจับมาเล่นเป็นปีกชนิดที่แทบไม่ต้องลงมาช่วยเกมรับเลยในเกมนี้ แต่ดูยังจะขาดขาดเกินเกินเล็กน้อย โดยเฉพาะจังหวะได้ลุ้นจบสกอร์ในกรอบเขตโทษ จอร์จินโญ่ เจ็ด คะแนน ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริง ซึ่งถือว่าเล่นได้ค่อนข้างดี โดยเฉพาะการคุมจังหวะเกมในแดนกลาง มัตเตโอ โควาซิช เจ็ดจุดห้า คะแนน ถูกจับมายืนคุมเกมกลางสนาม ซึ่งเล่นได้ค่อนข้างโดดเด่นทั้งรุกและรับ มีจังหวะลากลุยสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้หลายครั้ง ไคฮาแวส ลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาที ซึ่งวันนี้ถือว่ามีพัฒนาการฟอร์มการเล่นขึ้นมาเล็กน้อย จังหวะกระชากลากเลื้อยทำได้ค่อนข้างดี และเกือบจะโหม่งประตูชัยให้ทีมได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บอีกด้วย ฮาคิมซิเยก หกจุดห้า คะแนน ยืนเป็นเพลย์เมคเกอร์บริเวณกลางสนาม แต่ดูจะยังไม่สามารถสร้างสรรค์เกมได้มากนัก มีโอกาสลุ้นยิงไกลหลายครั้งช่วงต้นเกม คาลัมฮัสซันโอดอย เจ็ด คะแนน มีโอกาสได้ไปกับบอลบริเวณริมเส้นหลายครั้ง ภาพรวมจัดว่าทำได้ดี มีโอกาสได้จบและเกือบเป็นประตูในช่วงครึ่งเวลาหลัง โอลิเวียชิรู หกจุดห้า คะแนน มีโอกาสได้เล่นกับบอลค่อนข้างน้อย และยังแทบไม่มีจังหวะได้จบเลยตลอดระยะเวลาที่อยู่ในสนาม ตัวสำรองแทมมี่อับราฮัมลงสนามนาทีที่ เจ็ดสิบหก แทนที่ชิรู หก คะแนน ลงมาช่วง สิบห้า นาทีสุดท้าย แต่ก็ยังไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้มากนัก คริสเตียนโพลิซิตลงสนามนาทีที่ เจ็ดสิบหก แทนที่ชิเวล หกจุดห้า คะแนน หวือหวาพอสมควรในยามที่ได้เลี้ยงหนึ่งต่อหนึ่ง สร้างความหนักใจให้แนวรับทีมเยือนได้บ้างในช่วงท้ายเกม เมสันเมาส์ลงสนามนาทีที่ แปดสิบสาม แทนที่ซีเยก หกจุดห้า คะแนน ลงมามีบทบาทค่อนข้างเยอะ ได้โอกาสสร้างสรรค์เกมสวยๆ หรือไม่ก็ภายใน สอง ปี เนวิลคนพี่ระบุ อดีตแบ็คขวาคนดังเสริมว่าแลมพาร์ดน่าจะรู้ดีตั้งแต่ตัดสินใจคุมเชลซีแล้วว่า